สวัสดีครับผมจาก ที่ผมไปทานข้าวที่หมู่บ้านสันติชนนะครับ หมู่บ้านจีนก็ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสี่กิโลได้ก็ มาทางเส้นทางที่จะปายไปเชียงใหม่นะครับ ก็จะ ซ้ายมือก็จะเจอร้านกาแฟ Coffee with Love นะครับ ที่ เขานิยมที่จะมาถ่ายรูปแล้วมาชมวิวกันนะครับ วันนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวจีนเยอะมากนะครับ มาถ่ายรูปมา เที่ยวกันทั้ง ครอบครัวเลยนะครับ ที่ผมมาเดินดู วิวนะครับ ตรงนี้ก็ มองลงไปก็ เป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็หมู่บ้านเป็นกลุ่มๆเล็กๆนะครับ เดินไปตรงนี้ก็น่าจะเป็น ร้านกาแฟนะครับ ผมนั่งกินกาแฟแล้วก็ชมวิวตรงนี้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดิน ไปดูรอบๆนะครับ นี่ก็เป็นครอบครัวชาวจีนนะครับ น่าจะเป็นหยุด ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้ก็จัดเป็นสวนดอกไม้ครับผมให้ได้มาถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็มีปลูก ผักสลัดด้วยครับ แต่ว่า เหมือนจะเหี่ยวไปเยอะเลยนะครับ ครับข้างบนนะครับเป็น บ้านนะครับ ซึ่งเขานิยมมาถ่ายรูปกันมากเลยนะครับ ผมพาเดินขึ้นไปดูข้างบนอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีนักท่องเที่ยว ต่างชาติมากมายนะครับ ก็มาเช่า มอเตอร์ไซค์กัน แล้วก็ ขี่กันขึ้นมาเที่ยวนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่นะครับผมที่เขาจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามถนนก็มีร้านอาหารนะครับ ก็มีที่ขายของฝากเล็กๆน้อยๆ นี่ครับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ มาทั้งครอบครัวเลย ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกันครับ ถนนที่ตรงหน้านะครับ ก็คือเส้นที่จะ ไปเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือกลับเข้าไปที่ อำเภอเมืองปายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปสะพานประวัติศาสตร์แม่น้ำปายก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ตามนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มนี้ไปนะครับ อันนี้มอไซค์นะครับที่ผมเช่ามา วันร้อยสี่สิบบาทเองครับ ขี่ได้รอบเมือง ผมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ